ทหารทหารนี่
มื่อนี้มื่อนี้ทหารโมไปทำงานแบบ
ทหาร ทหารละไปเหตุห้องงานอยู่
มื่อนี้บ่
โอ้ยเบาบาปหลายมื่อนี้มือวันหยุดมื่อนี้มือหยุด
ไปเหตุห้องงาน
เครื่องเสียงเขา
มือหยุด
หยุดแบบ
ข้อ
มีทหารมาเห็นเครื่องเสียงบอก
บรรยากาศครับ
ครับ
เครื่องเสียงขึ้นสมอง
วันนี้เรามา test ระบบเสียงกลางแจ้ง นะครับจูนอันจูนใหม่นะครับของ
ทีมงานทีมงาน
Top Music กับวาสนานะครับรถแห่นะครับ ครับ
โฆษกรัฐบาล
นอกจากนี้ก็
ขาดขนาดโคซกนี่
ประสบรัฐบาล
แม่ทุกคน
รัฐบาล
โคศกก็ร้อยเหมือนกันนะ
รายงาน
สี่จุดแปด กันนะมันเนี่ยมาร้อยเอาความรู้คือกันนะครับ
รายงานตัวซะก่อนไหม
สี่จุดแปด
เออ
ผมร้อยตีหยัง
ด้วยกันใส่ตัวด้วยกันนะครับ นะครับ
รายงานตัว
ฝากไปยังสมาชิก ที่ใช้เอสรี สี่จุดแปด นะครับ
เออ
วันนี้นะครับได้พบกับ น้องอะไรนะ น้องบอสครับน้องบอสเนี่ยซึ่ง
บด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 
โบดโบด
อ๋อน้องบอสเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ <laughs> สมาชิกแถววานอนบางคนครับ ท่านสหรัฐท่านเกษมได้ยินแล้วก็มาได้นะครับ
ปล่อยมาหอดก้อนหมูได้อยู่ไกล
เบียร์มีแช่อยู่ <laughs> นาโวซาเอ็นอะไร
โนวา
โนวา
โนวาโนวาซาวมาฮอดแล้ว
เปลี่ยนชื่อให้คนเพิ่นนี่
ใส่ครับใส่แน่ใส่แน่
นี่ครับ
เอาดึงขึ้นเพิ่ม
โนวาซาวครับเจ้าของเครื่องเสียงเครื่องเสียงมาลามู
กลับมาศึกษาดูงาน
อันนี้ไงอ้วน
โอ้หมอลำมู
อ่าปีนี้สิไปลามูแล้วเบรกค่าละสี่สิบแปดนะครับ
ไงอ้วน ไงอ้วนไงอ้วน
บัว
วาย <laughs> ไปย่อกันนี่แหละ <laughs> ก็เจ้าไปเฮ็ดให้
ใส่ สวัสดีครับ
ป้าอ้วนอะไรปะนะครับ
พ่อนี่บอนัดผม
ครับผม
ยี่สิบเก้า
ผมว่าสิเลื่อนพ่อเลย
นี่แหละ อืมเรื่องเลยครับ
อ่า
เรื่องไปที่สามสิบหรอครับ
สามสิบบ่มี
โอ้
สามสิบ
เรื่องไปสามสิบ
ปีใดเราจังสิพ่อกันสามสิบ
ว่าว่ากันแล้วนะ
สามสิบกุมภาสามสิบกุมภา
สามสิบเลย เออ
เรื่องอ่ะ
เดี๋ยวไอ
เป็น้
วันที่สอง
เป็นสอง
ครับเพราะว่า ไอ้เพราะว่าผมอยู่กรุงเทพวันที่ยี่สิบแปดนะ
ยันกันมาประท่าน
แม่นครับ ไปโทรหาพอดีเลย
เราไปอยู่ข้างหลังนี่วะติ
ก็ก็ได้ก็ได้
ได้อยู่นะครับ
ได้ได้
ว่าได้ก็ได้
ใจแล้วว่าสิคนมากมื้อนี้แหละ
ว่าได้ก็ต้องได้อะนะ
ไม่ได้ก็ต้องได้
ว่าสิคนมากมือนี่เลยนะโมเนี่ย
เอาแต่โอ้ยสิบวันแล้วเดี๋ยวห้องพ่อเดี๋ยวเฮ็ด
โอ้ย
ซีรีส์สี่จุดแปด
เต็มที่ครับ
ครับ
ก็อย่างก่อนเมื่อนั้นมี ไอ้ เวทีมีนักดนตรีพร้อม
มันจะบ่หมดไก่สามตัว
มันยังย่านเสียเงินอยู่ หมดบัวแล้วแต่ไกลแล้วเบิดหอดหัวพุ่น คอกพุ่นแล้ว
สิ้นหมดแล้วเบิดสิ้น
เป็นพ่อ
ห่างงัวเลยครับ
นี่ครับเรามา แนะนำนะครับอุปกรณ์รถแห่ของวาสนาซาวนะครับ อ่าเรามาดูระบบด้านในก่อนครับระบบด้านในครับเป็นระบบ amp นะครับ อ่า power amp นะครับที่เห็นอยู่ music อันนั้นเป็นแค่กล่องนะครับเป็น power ประกอบหมด
เฮ็ดเองมันปะเฮ็ดเอง
ทุก ทำเองมาเลยครับ อ่าทั้งเบส
อ๋อ
ทั้งกลางทั้งแหลมนะครับจะทำเองหมดครับก็ mix ที่ใช้ในรถแห่ก็จะเป็น
เอ็กแอร์
เอ็ก เอ สิบหก นะครับ เอ็ก เอ สิบหก แต่วันนี้นะครับได้คอร์สของ น้อง โบ๊ทนะครับอ่าน้องโบ๊ทน้องโบ๊ทเนี่ยเอา
ครับ
S Series สี่จุดแปด ซึ่งรุ่นเดียวกับผมใช้นะครับ มาจูนให้ครับ ก็คอยดูฟังเสียงเจนทำไมเป็นยังไงครับ ส่วน อี คิว วันนี้ อี คิว นี่ไว้สำรองครับ เป็น เอ็น พี อี ไว้สำรองเฉยๆนะครับก็ไม่
อืม
ไม่อะไรครับ ต่อไปครับ อ่าถามว่าระบบไฟระบบไฟนี้ เจ็ดกิโลครึ่งนะครับ เป็นสำหรับน่าจะเหมาะกับ power ที่แต่งมาแล้วนะครับ กับระหว่างกระแสไฟนะครับ เรามาดูนะครับ
อันอันอันนี้เล่นดนตรียังนี่
ลำโพง
ดีสดป่ะ
อันนี้ ดนตรีสดครับดนตรีสดได้ครับ
เออ
แล้วก็อิเล็กโทรนได้นะครับ
โอ
อ่า พื้น้ที่ข้างในก็ กว้างพอสมควรนะครับประมาณ
ได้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 
สองเมตรนะครับ พื้นที่ข้างในครับสองเมตรนะครับ
ข้างหน้า
ถือว่าพอดีครับ
สเปคเบสเอามามาเบิ่งเบสหลังก่อนครับ
ครับเบิ่งเบสหลังก่อน
เบสหลัง
ครับ
หกใบ
ครับเบสหลังหกใบเป็น สูตร
W ครึ่งท่อนเพิ่นว่าว่าหั่น
W ครึ่งท่อนก็คือ ดับเบิลยู แปดสิบครับ
ครับ
ครึ่งท่อนเนี่ยอาจจะหกสิบนะไม่ถึงนะครับอ่าเพราะว่าท่อนเต็มก็ร้อยยี่สิบอ่าอันนี้เป็นเป็นช่างช่างตีตู้เองทำเองครับหลายคนอาจจะว่า
เออเออ ครับ ครับนี่
ซื้ออะไรที่ไหนก็ทำเอง นี่เป็นรถช่างนะครับเป็นรถช่างเครื่องเสียงโดยตรงนะครับ
ครับ
ส่วน สิบสอง ตู้ข้างบนเนี้ยเป็นตู้รถแห่ก็จะเป็นรูปแบบหน้าเปิดนะไม่มีทรงแล้วก็จะเป็นรูปแบบลักษณะอย่างนี้นะครับ
ครับ สิบสองนิ้ว
ครับสิบสองนิ้วนะครับเป็นดอก เออเป็นตู้กระดาษนะครับเป็นดอกไอ ที่ใช้กลางแหลมไอ้กลางก็จะเป็นนาโนวาครับเป็นดอกนาโนวาหมดเลยครับ ครับนาโนวาทั้งเซตนะครับแหลมก็นาโนวานะครับเป็นเป็นเอ่อ unit ครับเป็น unit นะก็จะลองดูนะครับจะเสียงจะออกมายังไงนะครับ
อืมครับ
ก็จะข้างหน้าก็เช่นเดียวกันครับก็ เบสหก หกดอกแล้วก็กลางก็
ครับ
หกเหมือนกันนะครับ
เข้าไปเบื้องข้างหน้าเบื้องข้างหน้าครับ
เบื้องข้างหน้านะครับเบื้องข้างหน้าครับ
เดี๋ยวเด้อ
ไปเรื่อยครับไปเรื่อย อืมนี่ครับ
เอาข้างหน้าเบสหกดอก
ครับ เบสหกด้วยกันนะครับเป็นตัวเดียวกันเลยครับวางข้างหน้าครับ
อ๋อ
อ่านี่ครับตัวเดียวกันเลย
กลางแหลมกับตัวเดียวกัน
กลางแหลมก็ตัวเดียวกันนะครับ
แหลมกับสี่ดอก
ครับ ก็จะเห็นได้ว่าวันนี้เป็นวันที่ทดสอบความสามารถของน้องโบ๊ทนะครับ
นี่ครับ
<laughs> มาจูนระบบที่มันค่อนข้างจะขัดใจกับตัวเองนิดหน่อยครับแต่ไม่เป็นไรนะครับสายจูนนะครับว่า
<laughs>
ทุกอย่างมันก็ต้องเจอของง่ายและของยากนะครับ
เออ ครับ
น้องโบ๊ทเลยรับงานหน่อยงานยากๆหน่อยอยากเจอเหลือเกิน
เอออยากเจอครับอยากเจอ
นะครับงานที่มันสบายๆดอก
มันสิง่ายเพราะว่า
มันเหมือนไม่ท้าทายมันง่ายโพด
เออแม่นครับ
ลองดูครับได้ไม่ได้วันนี้รู้คำตอบกันนะครับ
<laughs>
เนี่ย อาจารย์ท่านจูนเนี่ยจะแนะนำ ให้ให้ให้สังเกตให้ฟังเสียงนี่
เออ
ครับอันนี้คือเสียงอะไรครับอาจารย์ครับ
ด้วยเอาไม้ประกบกัน
อันอันอันนี้มันมันเป็นเสียงจำลองที่ ที่ใส่วัดเวลา
วัดเวลา
เวลาของ ของตู้ของของ
ของตู้แต่ละสเปค ใช่ไหมแต่ละ
เบส
ของ
หรือ
กลางแหลม
เบรกกลางแหลม
อ่าเบสกลางแหลมเทียบเทียบเวลากัน
อ่า
เดี๋ยว อันนี้คือค่าที่ ค่าค่าเดิมๆมันอ่ะ
เดิมเดิม
ครับเดี๋ยวผมจะใช้ค่าที่ผมวัดได้ ฟังนะครับ
อ่านี่เดิม
เห็นไหม
อ่ะ
มันจะมาอีกลูกข้างบนน่ะนะ
อันนี้ที่ที่วัดที่วัด
อ่ะ
ที่ที่ save
ได้
อันนี้ที่วัดได้อ่า
ทำแล้วนี่ทำแล้วนี่เมื่อกี้นี่มันไม่อ่าเมื่อกี้ยังไม่ได้ทำ
อันนี้ทำแล้วเมื่อกี้ยังไม่ทำ
แมนครับ
เห็นความแตกต่างเห็นไหม
เห็นความแตกต่างไหมครับ
ก็จะ
เห็นหรือยัง
สามารถให้ทำให้ลำโพง
ให้มันมันขึ้นมา
save ได้มากขึ้น
แมนครับมัน มันมัน
save save ลำโพงมากขึ้น
บอกครับมัน
เนื้อเสียง
หลังทำ
เสียงเสียงมันจะชัดขึ้น
ความแรงมามาอีกเสียงมันมา
อ๋อความชัดอันนี้ความชัด
เอาไหมเอาไหมครับเอาไหม
อ่าไม่ครับ
ฟังไหม
ออก
เอาค่าเดิมก่อนค่ายังไม่ทำ
เนี่ยมันจะดังเบิ้ลน้อยหนึ่ง
แน่นดังเบิ้ลครับตัวนี้
อ่าทีนี้หลังจากค่าทำ
หลังจากทำแล้ว
ลองลองฟังฟัง
นั่นน่ะมันจะ
อ่า
มัน
เสียง
ชัดขึ้น
จะมามาพร้อมกัน
เสียงจะชัดมาขึ้นมาพร้อมกัน
มันมันสิมาพร้อมกันพร้อม
ครับ
มาพร้อมกันพร้อม
เนื้อเสียงเนื้อเสียง
ถ้าบ่ทำมันมาสอง
เบสกลางแหลมมาพร้อมกันเลยหลังจากทำ
แมนครับแมน นี่แหละมันเดียในเสียง
ครับ
เสียงเบสชัดขึ้น
ชัดขึ้น
บ่
เงี้ยครับ
ได้ดอกว่าดอกกระตุ
อ๋อครับครับครับน่าซีแมนเอาเอาทำนั่นล่ะ
เออ ว่ากลับกลับรถเห็นนะครับ
ทำนี้ก็ได้ ครับรถนะครับโอเคครับ
แมน เบื้องซ้ายนะ
ต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ
ได้ได้ครับได้ได้ เซฟไปวะ
เอาจูนไปข้างหน้าครับ
เดี๋ยวแมนครับ เสร็จแล้วครับรถแห่ข้างหน้าเสร็จแล้ว เหลือข้างหลังครับเดี๋ยวเรากลับรถ
น่ะยังอีกเอาเอาคอมตัวนี้ไปพุ่นซะก่อน
กลับรถ ข้างหลัง
ไป save เอาจากเครื่องหนึ่งมาลงตัวนั้น เป็นพารามิติก
ครับได้ครับ อันนี้เป็นอันนี้เป็นคาอีคิวโอ้บ่เห็นเลยว่ะ
สะท้อนย้อนแสง
เดี๋ยวอันนี้เป็น นี่ คอนเล่นมันบ่ครับ
แม่
เล่นแปดแปด
เรียน
เล่นของนอก หน้าตาคอดครับนี่นี่ประมาณนี้ เบื้องซอยเล่าเนี่ยปอ ของระบบ พี เอ ครับ พี เอ เนี่ยคอดอยู่บนรถ หกล้อตอนนี้เขาเฮ็ดของรถแห่อยู่ครับ ของรถแห่ก็เสร็จแล้วครับข้างหน้า เหลือข้างหลังบัดนี้ ข้างหลังเขาสิกลับรถขึ้นมา เพื่อจุดข้างหลังครับ
ดีดีใส่แต่ล้างถ้วย เพราะกำลังสินอนอุตส่าห์ทำทางมวยยังใส่มันล้างถ้วยพ่อแค่น้อคุณแม่
ตั้งแต่แม่อุ้มท้องพร้อมเจ้า
ว่าจังสันบ่แม่
บอกเคยจุกเบา บ่เท่าบ่ดังดูแล
เป็นรถแห่จะเข้ากัน
แม่ใส่ล้างจาน
ได้หลายแบบ
เจ้าคือขี้ข้านขี้ข้านคักแท้
โอ้ยบ่จักแล้วเนาะ
ว่าคิดถึงบุญคุณแม่
ตามมาแล้ว จำบ่ได้แล้วเนาะ บ่ได้ใส่จักว่าจักเทื่อหรอก
ล้างถ้วยแน่
มันได้อยู่แล้ว
เด้อ ลูก
มันได้อยู่แล้วแต่
หลา เอ้
เรามันแล้ว
ย
อยากฟัง แอล อาร์ บัด อยากฟังรอบพันแล้วบัดเนี่ย
บอกมาริโอเองเคยกี่ครั้ง
รอบพันจะเป็นยังไง
ยงรีบล้างมาล้างจานมาใส่อาหาร
ได้แอลอาร์
เพราะ
บอลเดียว
รอบพันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะเปิด
เสียง